เดี๋ยวก่อนครับสำหรับสายเติมเกมจัดๆนะครับที่รู้สึกว่าเติมเกมในเกมเนี่ยมันค่อนข้างแบบรุนแรงมากๆเลยทำไมมันแพงอะไรขนาดนี้นะครับผมแนะนำเพจนี้เลยครับยาดาเกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกนะครับทุกคนโอ้โหลดแบบลดเยอะมากๆจริงๆถูกกว่าเติมเองแบบค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนไม่เชื่อลองดูราคาได้เลยครับนี่เลยฮะถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับเพื่อนๆปลอดภัยแน่นอนครับ
이 검으로 악을 끊어낸다.
สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะฮะก่อนรับชมคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PLUEMSTEAK ด้วยนะฮะเพื่อนๆสำหรับวันนี้แล้วนะครับผมจะมาสอนวิธีดาวน์โหลดเซิร์ฟเกาหลีนะครับเพื่อนๆแต่ว่าไม่ใช่บนมือถือนะจะเป็น Version PC เลยครับ
혼전히 춤을 출 시간이다.
ใช่แล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้จะมาสอนโหลดใน Version PC นะครับเพื่อนเพราะว่าคุณภาพของภาพเนี่ยมันจะสวยมากๆกว่า Emulator ที่เพื่อนๆกำลังใช้งานอยู่นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีนะครับเพราะว่าภาพมันแบบสวยมากเดี๋ยวพาไปดูในเกมก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ คร่าวๆคร่าวๆแล้วกันนะครับให้ดูภาพนะครับแต่เพื่อนก็น่าจะรู้แล้วนะว่าคุณภาพใน Version PC เนี่ยค่อนข้างดีกว่ามากๆเลยนะครับทั้งการแบบลื่นไหลต่างๆนะครับหรือว่ากราฟิกต่างๆนะครับผม
가지고 있어요. 좋아. 어서 처리하자.
โอเคหรือบางคนนะครับกำลังอยากจะเล่นเซิร์ฟเกาหลีนะคลิปนี้ก็บอกเลยว่าตอบโจทย์ครับท่านผู้ชมตอบโจทย์เลยนะเอ้ยผมขอเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันนะฮะ ถ้าใครรับชม stream ของผมจะเห็นว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยผมเปิดได้แทโอมาเพิ่มใช่ไหมเพื่อน เมื่อวานผมเปิดได้อีกแล้วแทโอเปิดได้มา 3-4 ตัวแล้วนะฮะก็รวมทั้งหมดเป็น4ตัวแล้วอะ เปิดได้เยอะโคตรนะครับจริงๆก็คือจะเอาให้ตันไปเลยนะเลเวลอะโอ้โหให้ตายเถอะนะผู้ชมอ่ะประมาณนี้นะครับลื่นไหม ก็ลื่นแหละนะครับ นี่เลยนะครับโอ้โห ดาบเป็นดาบท่านผู้ชมดู ดาบเป็นดาบนะฮะ <laughs> ถามว่าแตกต่างจากอีมูไหมค่อนข้างมากเลยนะครับเห็นปะมันจะเห็นแสงเงาอะไรต่างๆนะครับท่านผู้ชมเห็นปะโอ้โหแม่งสวยมากเลย ผมเพิ่งโหลดเมื่อวานนี้เองนะครับ Version PC นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่น้องโคเซตของเรานะครับท่านผู้ชม โอเคประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีดาวน์โหลดกันเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับถ้าหากคุณกำลังอยากจะติดตามข่าวสารของเวอร์ชันเกาหลีหรือว่าของเวอร์ชันเซิร์ฟไทยก็ตามนะครับใน Seven Knights นะครับท่านผู้ชม ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆอย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่าง description นี้หรือว่าใต้คอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเพื่อนๆ พอกดเข้ามานะครับเพื่อนมันจะได้หน้านี้ครับนี่เลย มันจะเป็นหน้านี้นะครับผมก็ได้มาจากพี่เคนนะครับพี่เคนของเรานะครับในช่อง stream นี่แหละพี่เขาจะมา บอกแนะนำเกี่ยวเซิร์ฟเกาหลีนะครับต้องขอบคุณมากนะพี่แกก็ให้มาเลยนะครับ ให้ลิงก์มาเลยบอกเล่นในเวอร์ชัน PC ดีกว่านะอันนี้ผมก็เอามาแบบแจกสำหรับคนที่อยากเล่นแบบผมนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าลิงก์มันอยู่ไหนนะแต่ถ้าใคร กดเข้าไปแล้วมันมีปัญหาต่างๆนานานะครับให้พิมพ์คำนี้เลยครับว่า sk2.netmarble.com แค่นี้แล้ว enter นะครับก็จะเจอเหมือนกันนะครับแล้วทำยังไงต่อนะครับเพื่อนๆขึ้นหน้านี้มาแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดดาวน์โหลดตรงสีแดงๆตรงนี้เลยครับเพียงแค่นี้มันก็จะทำการดาวน์โหลดมามุมซ้ายด้านล่างของเราปกตินะครับ พอมันโหลดเสร็จแล้วนะครับคุณก็เปิดไฟล์แล้วกดไปเรื่อยๆเลยตามปกติเหมือนดาวน์โหลดแบบในคอมเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ไม่น่ายากนะครับผมก็ดาวน์โหลดมาแล้วมันจะได้หน้าต่างแบบ play เกมแบบปกติเลยนะครับไม่มีอะไรยากเลยครับเพื่อนๆกดแบบเวอร์ชัน PC แค่กดตกลงตกลงตกลงไปเรื่อยๆอะไรทำนองนี้นะครับ ไม่ยากใช่ไหมเพื่อนหาลิงก์กันเจอแล้วนะ description กับ ใต้คลิปนี้นะฮะแค่นี้คุณก็จะได้เล่นเวอร์ชันเกาหลีมาแล้วแต่บอกก่อนนะครับ ถ้าใครแบบเล่นครั้งแรกเลยอันเนี้ยจะไม่สามารถเล่นได้นะเพราะว่าต้องมีอีเมลเหมือนในเซิร์ฟไทยก่อนนะครับเพื่อนๆไม่งงเนาะก็คือคุณต้องแบบว่าไปเล่นในอีมูก่อนก็ได้นะครับเพื่อที่จะเล่นเซิร์ฟเกาหลีได้นะครับ โอเคเนาะเวลเทโอผม42แล้วนะครับเพื่อนๆเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยเปิดได้เยอะเกินนะครับประเด็นนะ เนี่ยมันก็จะแบบภาพสวยลื่นหน้าจอใหญ่นะฮะก็เล่นมันๆแหละครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดรับชม stream ของผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
이 칼날에 전부 사라지리라.
좋아.